สวัสดีครับพบกับนัก19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้เป็นรถบ้านสายจอดอีกแล้วนะฮะและความสุดยอดของเขาวันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ Mazda CX-5 แล้วอยากได้รถตัวท็อปไมล์น้อยสุดๆขนาดนี้ไม่อยากให้พลาดคันนี้เลยนะครับขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2021 Mazda CX-5 เบนซินตัวท็อป 2.5 SP Turbo ไมล์ 9,000 Mazda CX-5 เบนซินตัวท็อปสุดครับวันนี้ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ CX-5 ไม่อยากให้พลาดคันนี้จริงๆเพราะว่านอกจากจะเป็นตัวท็อปสุดแล้วเนี่ยยังเป็นรถบ้านสายจอดที่บอกเลยว่าสภาพนี้ไม่ได้หาได้ง่ายๆกับคันนี้เลย 2021 Mazda CX-5 เบนซินตัวท็อป 2.5 SP Turbo ไมล์ 9,000 เรียกว่าเป็นสายจอดมาอีกแล้วนะครับคันนี้แจ้งให้ทราบก่อนนะโมเดลผลิตปี 2019 นะครับแต่เนื่องจากว่ารุ่นนี้ต้องบอกว่าคนเล่นอาจจะไม่เยอะนะเพราะฉะนั้นอาจจะจอดโชว์รูมนานข้ามปีเขาออกรถหน้าโชว์รูมเนี่ยปี 2021 เลยนะฮะแต่โมเดลผลิตปี 2019 ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวอีกเช่นเคยรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 9,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับนี่คือสุดยอดรถ SUV ในฝันของใครหลายคนที่บอกเลยว่าสมรรถนะที่สุดยอดมากๆแต่ว่าแนวรถแนวนี้นะฮะสเปคด้วยสเปคเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปนะครับแนะนำให้ซื้อเป็นคันที่2คันที่3หรือไว้ติดบ้านสำหรับไว้ท่องเที่ยวนานๆทีได้เพราะว่าเจ้านี่ต้องบอกว่าเรียนตรงๆว่าอาจจะกินจุสักเล็กน้อยนะครับด้วยความเป็นสเปคตัวท็อปสุดของเขานะฮะราคารถใหม่ป้ายแดงตัวนี้คือแพงสุดแล้วนะครับแพงกว่าดีเซลอีกนะฮะ 1,850,000 บาทโอ้โหบอกเลยช่วงท้ายประหยัดไปเกินล้านครับเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยนะฮะมารีบเอามารีวิวให้ดูกันเลยมาเอกลักษณ์ของเขาตัวท็อปต้องเป็นโลโก้อะคริลิกแบบนี้ใหญ่ๆเต็มฝ่ามือเลยนะครับด้านหน้าฮะกระจังหน้าลายกริดสีดำเงาเท่ๆล้อมกรอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยดูหรูหราไฮโซเป็นอย่างยิ่งไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับสวยใสปิ๊งเลยมาพร้อมไฟ LED Daytime ด้านล่างไฟตัดหมอกน่ารักน่ารักนะครับมีเซ็นเซอร์รอบคันเยอะแยะเต็มไปหมด ไฟหน้าสองฝั่งสวยใสปิ๊งปิ๊งเลยนะฮะพร้อมไมล์แค่ 9,000 เซ็นเซอร์ไฟตัดหมอกอะไรสวยเลยนะครับสีสันโดยส่วนใหญ่ค่อนข้างเดิมมากๆเพราะว่าจอดซะเยอะครับไม่ค่อยได้ไปไหน <laughs> สีสันวันนี้มาด้วยสีเทาเมทัลลิกที่ออกแดดสวยงามเปล่งปลั่งเป็นประกายผิวบางใสสวยเดิมมากๆเลยกันชนเช่นกันครับสีสันวันนี้สวยมากครับเนียนกริบเลยนะเจ้าของเดิมให้เรามาสวยมากเนียนใสโอเคท่อนหัวผ่านสบายๆไม่ต้องเก็บงานอะไรเพิ่มเติมภาพรวมแถบขวากันต่อสีสันแถบนี้ก็สวยเนียนใสเป็นเนื้อเดียวกันเช่นกันนะฮะสวยมาก มีกาบพลาสติกรอบคันสีดำเท่ๆตัดกับตัวรถสีเทาเมทัลลิกแล้วดูหล่อมากผิวพรรณโดยรวมใสมากนะครับเคาะไปนี่ยังบางยังสวยยังใสทุกชิ้นเลยนะครับมือจับสีเดียวกับตัวรถมี Smart Entry ให้ด้วยเจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวให้เท่ๆและหลังคาครับนี่ตัวท็อปเราได้ซันรูฟด้วยหลังคาสีสวยใสเดิมใช้ได้เสาอากาศครีบฉลาม และล้อแม็กอันเป็นเอกลักษณ์ของตัวท็อปเลยนะครับแม็กขอบ 19 แม็กต้องลายนี้เนื้อนี้เท่านั้นเลยครับตัวท็อปสุด 2.5 SP เป็นแม็กสี Hyper สีเทาควันบุหรี่เท่มากไม่มีถลอกอะไรเลยเพราะว่าจอดอย่างเดียวนะครับ สวยมากยางเป็นยางเดิมติดรถมาจากโรงงานเลยนะครับแล้ววิ่งแค่ 9,000 เท่านั้นเองของโตโย รุ่น Process R46 เบอร์ 22555 R19 เลยพร้อมตัวรถจากโรงงานนะฮะปี 2019 แต่ดอกเหลือเยอะมากครับเพราะวิ่งแค่ 9,000 ยังใช้ได้อีก 2 ปีสบายๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมดิสเบรก4ล้อหน้าหลังเลยครับแล้วแม็กเท่มากขอบ 19 พิเศษเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นแล้วต้องลายนี้เนื้อนี้เลยสี Hyper แม็กยางปี 2019 นะจากโรงงานพร้อมตัวรถนะฮะดอกยังเหลือค่อนข้างเยอะมากเพราะไมล์แค่ 9,000 ซุ้มล้อแชสซีสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม ประตูหลังขวาเปิดมาแล้วขอบประตูด้านหลัง ขอบยางกลิ่นรถใหม่เตะจมูกผมเลยขอบยางเหนียวมากนะครับเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะ อยู่ครบ ซอกประตูสวยแห้งเดิมใสไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไรทั้งนั้นแต้มสีหัวน็อตนี่อยู่ครบทุกเม็ดเลยชุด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 นี่เดิมทุกชิ้นแน่นอนซอกในน็อตเดิมทุกตัวฮะน็อตเดิมไม่มีขยับตัวอักษรตัวเลขคมๆสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามทุกแผ่นแผ่นเบรรุ่นนี้อยู่ขวาเลยเรียบเนียนสวยงามไม่มีงับแงะแกะเก่านะฮะผลิตและประกอบน่าจะประเทศไทยนะฮะเขาไม่ได้ระบุไว้ เลขตัวถัง PP1KFB ลงท้าย M100383 เรียบเนียนสวยงามเสาขวาด้านหน้าคนขับเม็ดอาร์คอยู่คร บ เม็ดอาร์คสวยงามและเหนียวมากโอ้โหเสียงดังฟังชัดเลยซอกในนี่แต้มสีหัวน็อตอยู่ครบทุกเม็ดทุกจุดเลยนะฮะน็อตเดิมไม่มีกระฉอกแม้แต่ตัวเดียวสุดยอด อ่ะมาด้านหลังกันต่อเลยนะครับด้านหลังก็มาในสไตล์ฮัชแบ็ก5ประตูสุดเท่เลยโอ้โหดีไซน์สวยมากกันชนหลังสวยมากสีสันเรียบร้อยเซ็นเซอร์หลัง4จุดฝากระโปรงหลังเรียบร้อยนะมีสะเก็ดนิดเดียวช่างมันนะฮะมีสะเก็ดนิดหนึ่งปล่อยตามธรรมชาติเลยครับ ด้านบนกระจกฟิล์มไล่ฝ้าเรียบร้อยไฟท้ายซ้ายสวยกันชนหลังฝั่งนี้สีสันเรียบร้อยได้ท่อไอเสียคู่ด้วยเท่มากสุดยอดนะอ่ะท่อนท้ายสวยใช้ได้ไปตามนี้กระจกเดิมของ Mazda ครับผม ได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านี่เท่มากเปิดมาแล้วตะเข็บด้านหลังสติกเกอร์อยู่ครบเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลยแต้มสีอยู่ครบทุกจุดเม็ดอาร์คสวยงามน็อตไม่มีสะเทือนไม่มีกระชอกแม้แต่ตัวเดียวแต้มสีจุดต่างๆอยู่ครบทุกจุดทุกเม็ดเลยเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามแห้งสนิทสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นเลยนะครับ ฝาท้ายเดิมหมดเช่นกันไม่มีงัดแงะแกะเกาไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรแห้งสนิทเลยนะครับแล้วพื้นที่ด้านหลังกว้างมากมีถาดรองมาให้ด้วยนะครับขอบคุณเจ้าของเดิมมากโอ้โหผมสวยเนียนกริบเลยพี่น้อง นะมีล้ออะไหล่ไม่พอมีซับวูฟเฟอร์ให้เราด้วยนี่เป็นเอกลักษณ์ของตัวท็อปเลยเรียกว่าสายบันเทิงตึบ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 แน่นอนนะฮะเป็นเครื่องเสียงของ Bose อเมริกาเลยมาพร้อมแม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อมีให้ครบครันทุกสิ่งอย่างเลยนะครับเป็นโฟมสวยมาก แหวกให้ดูเบาๆแล้วกันนะฮะว่าเดิมหมดจริงๆแนวซิลิโคนแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยๆไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีชนไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมทุกอย่างเดิมจากโรงงานภาพรวมแถบซ้ายกันต่อแถบนี้ก็สวยเนียนใสไม่แพ้กันดูแล้วคันนี้ล้างแล้วตั้งขายได้เลยเพราะว่าไมล์แค่ 9,000 จอดอย่างเดียวไม่ค่อยได้ไปไหนสู้น้ำมันไม่ไหว <laughs> เคาะบางมากนะครับยังสวยยังใสใช้ได้ ผิวเนียนกริบเลยนะแถบนี้สวยมากกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมีขนแมวเบาๆบางๆแต่ช่างมันปล่อยได้ไม่ต้องไปยุ่งอะไร มี Smart Entry ให้ซ้ายขวามีฟิล์มมีกันสาดให้เรียบร้อยล้อแม็กครับสวยมากหลังซ้ายเนียนกริบครับไม่มีถลอกอะไรเลยยางพร้อมตัวรถนะครับโตโยปี 19 แต่ดอกยังเหลือเยอะมากเพราะไมล์แค่ 9,000 ยังใช้ได้อีกหลายปีซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อสุดท้ายก็สวยเช่นกันครับจอดอย่างเดียวนานๆจะออกมาขับสักทีหนึ่งโอ้โหแม็กสวยมากยางปี 19 ก็จริงนะครับแต่ดอกนี่ยังเหลือเต็มๆเลยครับใช้กันได้อีก 2 ปีแน่นอนซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วขอบยางเหนียวมากครับเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ ครบ เสากลางซ้ายเม็ดอาร์คสวยงา ม ซอกประตูด้านในน็อตเดิมทุกตัวไม่มีขยับไม่มีกระชอกตัวอักษรคมกริบเลย เสาหน้าซ้ายอึ๊บเหนียวจริงๆครับเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบทุกเม็ดเลยครับซอกในนะน็อตเดิมแต้มสีหัวน็อตเดิมทุกตัวแก้มซ้ายน็อตไม่มีสะเทือนเลยครับ ภาษีอยู่หนใดหาไม่เจออยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวหาให้ละกันกระจกเดิมของ Mazda เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าไปโฉมนี้มีทั้งดีเซลมีทั้งเบนซินแล้วก็ตัวเบนซินจะมี2เครื่องนะฮะนั่นก็คือเบนซิน 2,000 แล้วก็ตัวท็อปสุดก็คือตัวนี้เลย 2,500 ซีซีเป็นเทอร์โบด้วยนะครับ231 แรงม้าโอ้โหสายบ้าพลังต้องจัดตัวนี้เลยนะฮะเกียร์ออโต้6 สปีดนะครับ เติมได้สูงสุดแก๊สโซฮอล์91แก๊สโซฮอล์95แค่นั้นนะครับ E20 นี่ไม่ได้นะฮะอัตราสิ้นเปลืองต้องบอกว่าอาจจะไม่ใช่จุดขายนะฮะ10 โลลิตรแค่นั้นแหละอาจจะเปลืองนิดนึงนะแต่เหมาะสำหรับสายท่องเที่ยวนะนานๆใช้ออกไปท่องเที่ยวดีเน้นพละกำลังเน้นสมรรถนะนะฮะอ้าวซอกในเดิมหมดครับ ฝั่งขวาน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะเม็ดอาร์คสวยๆแห้งๆรูกลมคมกริบเบ้าโช้คสวยงามแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบทุกจุดเลยเม็ดอาร์คสวยอยู่ครบทุกเม็ด แก้มขวาน็อตเดิมเดี๋ยวดูน็อตตรงนี้ดิ น็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะคานขวาเดิมหมดรูกลมคมกริบส่วนคานหน้ารุ่นนี้จะเป็นเหล็กสีดำนะฮะเดิมหมดนะครับเนียนๆสติกเกอร์อยู่ครบไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไรนะครับแบตเตอรี่ถ้าเกิน6เดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้ถ้าไม่เกิน6เดือนไปตามนี้นะครับ น็อตเดิมแก้มซ้ายแก้มขวาคานเดิมหมดแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบทุกจุดเลยเบ้าโช้คสวยงามแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดนะฮะแก้มซ้ายน็อตไม่สะเทือนเลยซอกในน็อตไม่มีขยับเลยฝาโปรงน็อตก็ไม่สะเทือนครับแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ที่เดิมเลยนะครับด้านใต้แห้งสนิทเลยไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรกันร้อนสวยมากผิวแห้งสนิทเนียนกริบเลยนะฮะรูกลมคมกริบฝาแท้สลักโลโก้มาสด้าคมคมสติกเกอร์เนียนกริบแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะน็อตไม่มีกระชอกแม้แต่ตัวเดียวแถมเลขเครื่องให้หน่อยรุ่นนี้จะเป็นรหัส PY31032962 นะครับโอ้โห นี่คือ Mazda CX-5 ที่ผมว่าใสที่สุดแล้วตั้งแต่ผมเคยซื้อมานะครับไมล์ 9,000 เดี๋ยวไปดูด้านในกันไปได้เบาะไฟฟ้า memory 2 จุดโอ้แล้วเป็นโครเมียมด้วยหรูหราไฮโซมากแล้วเอกลักษณ์ของตัวท็อปสุดนี่คือต้องเป็นเบาะหนังแท้สี dark chocolate แบบนี้เลยนะครับน้ำตาลเข้มสวยมากเนียนกริบเลยแล้วตอนนี้กลิ่นรถใหม่เตะจมูกผมตลอดเวลาโอ้โหใหม่จริงๆกลิ่นรถใหม่นี่เข้าจมูกผมเต็มๆเลยนะฮะสุดยอดมากนี่คือเบาะที่แบบว่าไมล์ 9,000 นี่เนียนมากๆนะครับ แผงประตูสวยมากเนียนกริบเลย ถ้าขับกลับไปจอดในโชว์รูมก็ไม่รู้นะว่านี่คือรถมือสองนี่มันป้ายแดงชัดๆเครื่องเสียงโบสอเมริการอบคันนะวัสดุตกแต่งสวยมากหรูหราไฮโซฟิล์มอะไร เซรามิก USA ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะแต่สวยมากขอบคุณเจ้าของเดิมมากด้านหลังฟิล์มอะไรไม่รู้ไฮคูเจอแล้วไฮคูสวยมากฟิล์มเซรามิกสวยแผงประตูเนียนกริบครับพี่น้องเนียนเนียนเนียนลูกเบียดนิ้วไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลยโอ้โหเบาะหลังไม่สะเทือนเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะ ดูแล้วขับคนเดียวแน่นอนคันนี้ เนียนกริบทุกกระเบียดนิ้วเลยพี่น้องมีแอร์หลังด้วยแล้วเบาะนี่เป็นสี dark chocolate เท่มากไม่เหมือนใครนะฮะมีรูติดตั้งคาร์ซีทหัวหมอน3ตำแหน่งตรงกลางจะเป็นที่วางแก้วน้ำเนาะแล้วก็มีช่อง USB มาให้ด้วยนะครับสวยมาก นะตัวเบาะ พับได้ไหมได้นะ60-40 พับราบไหมไม่ถึงกระราบซะทีเดียวแต่ก็ลงได้เยอะอยู่นะครับ แผงด้านหลังเป็นงานพลาสติกสีดำสวยมากเนียนเลยไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรมีไฟให้ด้วยอีกหนึ่งดวงนะครับ ด้านหลังฮะมีแผ่นบังสายตาแถมมาให้ขอบคุณเจ้าของเดิมมาก ด้านหลังสวยมากซ้ายขวามีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆมาให้อีกนะครับไว้ใส่ของกระจุกกระจิกนู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆนะฮะทั้งซ้ายทั้งขวามี power outlet ซ่อนอยู่ตรงนี้อีกรูหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะผมชอบมากๆเลยเพราะว่ามันสามารถดึงแล้วพับได้แบบ CRV เลยนะครับนี่เดี๋ยวดึงให้ดูปุ๊บนี่แยก3ส่วนเลยนะฮะซ้ายขวาแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเอามาขนของนี่ก็ยังได้อีกค่อนข้างเยอะแล้วตัวนี้ถ้าไม่ชอบเก็บไว้บ้านได้นะถอดได้ตอนนี้ผมถอยเบาะคนขับสุดเลยนะครับเพื่อจะทดสอบความกว้างของการนั่งด้านหลังปรากฏว่าเข้ามาแล้วเหลือครับไม่ติดนะครับไม่ติดนี่ถอยสุดนะฮะก็ยังขยับแข้งขยับขาได้พอสมควรนะฮะ เข้ามานั่งแล้วผมว่านั่งสบายมากองศาการเอนปรับได้ประมาณนี้ลงได้อีกนิดนึงก็ถือว่านั่งสบายบอกให้มาตัวใหญ่ฟองน้ำค่อนข้างหนานุ่มใช้ได้นะครับเพดานโอเคถือว่านั่งแล้วปลอดโปร่งดีไม่อึดอัดนะครับที่ชอบมากคือตัวเบาะนี่เนียนทุกตัวฮะสวยมากนะครับมี USB ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับเยี่ยมเลยแล้วก็มีไฟส่องสว่างเท่ๆไม่เหมือนใครนะฮะนี่สวยมากนะครับ เนียนจริงๆเบาะนี่อยากให้มาดูเลยนะมันเนียนเนียนเนียนไม่รู้จะเนียนยังไงแล้วเนี่ย นี่มันรถป้ายแดงที่จอดในโชว์รูมชัดๆแผงประตูนี่สวยเนียนกริบทุกกระเบียดนิ้วครับฟิล์มไฮคูยังสวยมากนะครับประตูสุดท้ายหน้าซ้ายเนียนกริบทั้ง4บานพร้อมเครื่องเสียงโบสฟิล์มไฮคูเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยเนียนจริงๆครับเบาะเนียนไม่รู้จะเนียนยังไงแล้วมันเนียนเนียนกริบเลยนะครับสุดยอดมากๆไปลองขับกันกุญแจเป็น Immobilizer มีสำรองให้ครบเป็นปุ่มสตาร์ทเช่นเดิมนะครับสตาร์ทขึ้นมาแล้วไมล์น้อยเวอร์ 9,400 โลโอ้คุณพระจอดอย่างเดียวพี่น้อง นะฮะ เปิดแอร์ก่อนร้าน เป็นแอร์เดี๋ยวปิดฝาท้ายก่อนขอโทษ ปิดฝาท้ายก่อนนะฮะ แล้วก็เปิดแอร์ก่อนเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับปรับความแรงได้ 7 ระดับ ปรับทิศทางดิจิตอลอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้ มีแอร์ auto ด้วยใช่ไหมใช่นี่แอร์ auto อยู่นี่ แอร์เย็นสบายหายห่วงนะครับคอนโซลด้านหน้าสตาร์ทขึ้นมาแล้วจะมีความเท่อย่างหนึ่งคือมันจะมีมาตรวัดเป็นหน้าจอ Head Up Display สะท้อนแสงอยู่ในกระจกไว้บอกความเร็วโดยไม่ต้องละสายตาลงมาด้านล่างนะครับคอนโซลด้านหน้าจะเป็นวัสดุนุ่มๆ soft touch สีเทาเข้มสวยมากเนียนกริบครับพี่น้องถุงลมผมจะนับให้ ด้านหน้า2ใบนะครับแล้วก็ที่เบาะอีก2เป็น4ที่เสากลางอีก2เป็น6ด้านหลังมองไม่เห็น เบื้องต้นเอาไป6ก่อนละกันอาจจะมากกว่านี้นะผมนับได้เท่านี้นะครับ มาถึงหน้าจอเท่มากครับเป็นจอเล็กๆที่ดูเท่มากนะครับมีกล้อง360องศามาให้รอบคันพร้อมกล้องหน้าด้วยนะฮะที่เห็นนี่คือกล้องหน้าเนาะกล้องหลังก็มีแน่นอนอยู่แล้วนี่คือกล้องหลังนะครับแล้วก็กล้องหน้านะครับ มีอะไร Navigator มีให้ด้วยหรือเปล่าไม่มีอันนี้เขาไม่ได้ซื้อเพิ่มมาด้าไม่ได้แถมนะฮะต้องซื้อเพิ่ม ก็จะเป็นเข็มทิศไปนะครับ เป็นระบบสัมผัสนะครับความบันเทิงจัดเต็มนะครับก็จะกดด้านบนก็ได้ นะครับหรือว่าถ้าไม่ถนัดกดด้านล่างนี่ก็ได้นะครับ ก็จะปรับได้ทั้ง2รูปแบบนะฮะความบันเทิงนี่จะคล้ายๆตัว รุ่นทั่วไปเลยนะครับก็คือ Bluetooth FM AM USB Stitcher อะไรเนี่ยก็มาตรฐานนะครับ ถัดมาก็จะเล่น DVD ได้นะครับอันนี้เหมือนกัน ด้านล่างนะครับมีแอร์ที่เก้าอี้นี่อันนี้เริ่มไม่เหมือนแล้วมีแอร์ที่เก้าอี้คู่หน้าให้ด้วยนะครับ เจ๋งมากนะแล้วปุ่มเดียวคุมทุกอย่างเลยนะปุ่มเดียวคุมเปิดปิดแล้วก็คุมความแรง3ระดับนะครับด้านล่างจะเป็น power outlet 1 รูนะครับมีช่องวางของเล็กๆน้อยๆด้านหน้านะครับเกียร์นี่คล้ายๆนะแต่วัสดุจะดูหรูหราไฮโซกว่ารุ่นเครื่อง 2000 นะฮะวัสดุที่ใช้จะเป็นโทนแบบสี dark chocolate เลยนะตัดกับสีดำแล้วก็ล้อมกรอบด้วยโครเมียมสีเทาเท่ๆนะครับ รุ่นนี้ก็จะไม่ใช่เกียร์ CVT นะครับมันจะเป็นเกียร์ออโต้แบบดั้งเดิม6 speed มันก็มีข้อดีคือทนทานพละกำลังดีออกตัวดีนะครับแล้วก็มาพร้อม manual mode นะครับเพิ่มลดเกียร์ได้ขับมันๆแน่นอนมีโหมดการขับขี่สนุกสนุกแบบ sport mode ด้วยนะครับแล้วก็ได้เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้นะครับ แป้นควบคุมตรงกลางนี้เหมือนกันเนาะ ร่องวางแก้วน้ำตรงกลางอีก2นะครับที่เท้าแขนหนังนุ่มๆเลื่อนไม่ได้นะครับด้านในนี่จะมีพอร์ตให้มาค่อนข้างเยอะเลยก็คือ SD card slot USB 2 แล้วก็ AUX 1 นะครับ พวงมาลัย ไม่มีแป้น Paddle Shift นะตัวนี้จะมี Adaptive Cruise Control มาให้นะครับนะแต่ไม่มี Paddle Shift แล้วก็มี Multi Function เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์ได้นะครับโลโก้สวยมาก วัสดุนี้เนียนกริบเลยอะ่ะ เหมือนรถแบบจอดในโชว์รูมเลยนะเนียนทุกกระเบียดนิ้วไม่สะเทือนเลยฮะพี่น้อง นะ เนียนเนียนไม่รู้จะเนียนยังไงแล้วเนี่ย ปรับได้สี่ทิศทางนะฮะจำได้ลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังเนาะ เยี่ยมเลยกระจกไฟฟ้าออโต้หมด4บานดีมากเลย นะครับเยี่ยมได้ออโต้ครบ4บาน สุดยอด central lock ใช้ได้นะฮะกระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าแล้วก็มี blind spot sensor ด้วยนะครับ ออปชันด้านขวาโอ้โหจัดเต็มฮะฝาท้ายไฟฟ้ากล้อง360องศา TCS on off ระบบช่วยเตือนออกนอกเลน i start i stop มีครบเลยนะฮะ กระจกหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัตินะครับเจ้าของเดิมแถมกล้องบันทึกหน้ามาให้ด้วยขอบคุณมากไปตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไฟส่องสว่างด้านหน้าคู่หนึ่งนะฮะด้านหลังอีกคู่หนึ่ง แล้วก็ช่องเก็บแว่นมีให้นะครับและมาถึงไฮไลท์ของคันนี้เลยนั่นก็คือ Sunroof ครับผม นี่เราจะได้ Sunroof พิเศษเฉพาะตัวท็อป 2.5 SP เลยนี่ไฮโซมาก นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปิดไปได้นะฮะมีไว้เท่ๆนะครับ ที่บังแดดเป็นผ้าสีดำนะครับมีไฟส่องสว่างให้นะครับ สองฝั่งเลยแล้วก็เพดานสวยมากครับเป็นผ้าสีดำ เนียนกริบทุกกระเบียดนิ้วไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลยวัสดุสวยมาก นะครับลายไม้นี่เป็นเอกลักษณ์เลยไม่เหมือนกับรุ่นตัว 2000 นะฮะลายของเขานี่จะโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ด้านล่างเจ้าของเดิมให้อะไรมาบ้างนะฮะอ๋อภาษีมาซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับหมดปีหน้าครับใช้กันยาวๆกันยายนนะฮะแฟ้มคู่มือมีให้ครบครัน นะฮะ มีแฟ้มให้นะครับนี่ยังสวยมากนะครับมีสมุด warranty เช็คระยะมีให้นะฮะ เพราะฉะนั้นคู่มือก็ยังมีให้นะฮะแต่มาสด้าจะแปลกอย่างหนึ่งคู่มือเล่มบางจ้องเลยนะฮะรถคันเบอเริ่มให้มาบางนิดเดียวเองนะฮะ แล้วก็สมุดเข้าศูนย์ก็ยังมีให้นะครับเรียบร้อยนะฮะคันนี้เป็นโมเดลผลิตปี 2019 ครับย้ำกันอีกทีแต่ว่ารุ่นนี้คนเล่นไม่เยอะเพราะฉะนั้นอาจจะจอดในโชว์รูมนานกว่าจะมีลูกค้ามาสอยนะเพราะฉะนั้นมาขายจริงๆเนี่ยปี 2021 นะครับหน้าโชว์รูม เป็นรถบ้านมือเดียวฮะตัวท็อปสุดเลยนะคนเล่นไม่เยอะนะฮะแต่ว่า มีแฟนพันธุ์แท้อยู่นะครับเป็นท่านสุภาพบุรุษมือแรกมือเดียว นะครับกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับให้ดูเลย รับรถฮะ 22 กรกฎาคมปี 2564 หรือ 2021 นั่นเองนะครับ Mazda ศาลายาด้านบนกันบ้างสีเทาเมทัลลิก Machine Grey Metallic นะครับเครื่องยนต์ PY รหัสจะไม่เหมือนคนอื่นนะ PY เลย 31032962 เลขตัวถัง PP1KFB แล้วก็ M100383 นะครับ ไมล์ปัจจุบัน 9,000 กว่าโล โอ้โห น้อยมาก นะครับ นะ นี่ จอดซะเยอะฮะ เข้าไป 2 ครั้ง โดยประมาณนะ ปี 65 ธันวา 8,700 กว่าโลเท่านั้นเอง ตอนนั้นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองแหวนรอง เปลี่ยนอะไรวะเนี่ย ไส้กรองแอร์ น้ำยาล้างหัวฉีดนะทำไป 2 ครั้งมาสด้าพระราม 7 สะเทือนไป เรียกว่าขยับไปไม่เยอะนะฮะขยับไปแบบไม่ถึงพันโล โอ้โห สุดยอดมาก ไม่เป็นไร เดี๋ยวก่อนออกรถเอาเข้า มาสด้าแถวแถวเต็นท์เราให้ละกันนะครับ โอเค สำเนารถกันบ้าง คันนี้ซื้อเงินสดเลยพี่น้อง โอ้โห รถคนมีตังค์บ้านหนึ่งแกมีหลายคันมากนะฮะแกมีหลายคันมาก เรียกว่าคันนี้นานๆจะเอามาขับทีหนึ่ง ขับทุกวันไม่ไหวฮะ หมดตัวแน่นอน <laughs> เพราะว่ากินจุนิดหนึ่งนะรุ่นนี้โมเดลผลิตปี 2019 นะครับ ป้ายกรุงเทพนะครับ มาซื้อหน้าโชว์รูมปี 2021 จดทะเบียนกันยา 2021 สีเทาเดิมโรงงานนะฮะ เลขตัวถัง PP1KFB ลงท้าย KM100383 เครื่องยนต์ PY31032962 เบนซิน 4 สูบ 2,500 ซีซี 231 แรงม้าบ้าไปแล้ว ลองขับกันเลยพี่น้องอยู่ท่านี้เดี๋ยวถอยไปก่อนแล้วกัน ถอยกันยาวๆไป มีกล้องรอบคันให้แล้วก็กล้อง 360 องศาจำลองภาพเสมือนจริงให้นะครับ พวงมาลัยโอเคเลยฮะกำลังดีน้ำหนักใช้ได้ไม่หนักแล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไป แน่นๆ จับแล้วกระชับมั่นใจ เหมาะสำหรับขับทางไกลแล้วก็ขับความเร็วสูงนะครับ เครื่องตอนนี้เดินเรียบมากเลย เดินนิ่งเงียบแอร์เย็นสบายห้องโดยสารกว้างนะฮะ พละกำลังโอ้โห หลังติดเบาะแบบซูมๆเลยพี่น้องเหลือเลยฮะแป๊บเดียวทะยานพุ่งออกไปแบบ พละกำลังสุดจริงๆฮะแล้วก็เบรกจึกเลยนะ ช่วงล่างยังแน่นมากๆ ช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มเลย วงเลี้ยวกันหน่อยดีกว่ารถใหญ่ไซส์นี้ความคล่องตัวเป็นอย่างไร แคบครับใช้ได้เลย เห็นไซส์นี้แต่ถือว่าค่อนข้างวงเลี้ยวแคบคล่องตัวเลยนะครับ นี่ไม่ได้หักหมดด้วยนะครับ กลับรถในพื้นที่แคบๆง่ายๆเลย ทีเดียวผ่านไม่ต้องโยกเหวี่ยงกันแบบนี้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นใหญ่จริงแต่ว่ายังคล่องตัวด้วยนะฮะ แล้ววันนี้ต้องบอกว่าเครื่องนี่แรงมากช่วงล่างนี่แน่นนุ่มเกาะถนนมากๆ เก็บเสียงรบกวนจากภายนอกได้ดีมากๆนะครับ เป็น SUV พันธุ์แท้จากค่าย Mazda นี่คือตัวท็อปสุดแล้วนะฮะ อาจจะไม่ค่อยมีคนเล่นเยอะสักเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่า เครื่องเขาใหญ่อาจจะกินจุนะฮะ แต่ถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ที่ชื่นชอบเรื่องสมรรถนะของเครื่องยนต์พละกำลังหรือช่วงล่าง หรือว่าออปชันที่มันโดดเด่นมากกว่าตัวเครื่อง 2,000 ผมว่ากับไมล์ 9,000 โล เล่นได้นะครับ เดี๋ยวราคาไปดูกันเลยบอกเลยว่าประหยัดจากป้ายแดงไปเกินล้านแน่นอน โอ้โห พลาดไม่ได้ครับ ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ Mazda CX-5 วันนี้คือตัวท็อปในตำนานครับ เบนซิน 2.5 ลิตรเลย เป็นเครื่องเทอร์โบด้วยนะ ตัวนี้นี่ออกห้างนี่แพงกว่าตัวดีเซลอีกนะฮะ กับคันนี้เลย 2021 Mazda CX-5 เบนซินตัวท็อป 2.5 SP Turbo ไมล์ 9,000 พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนานๆมาทีนะพี่น้อง ราคารถใหม่ป้ายแดงครับ 1,850,000 บาท ได้รถบ้านมือแรกมือเดียว รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 9,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ วันนี้หน้าร้าน Walk In เราขาย 859,000 บาท โอ้โห ประหยัดไปเป็นล้านแล้วนะฮะ แต่ไม่พอครับ พิเศษเฉพาะคนดูคลิปนี้เลย ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดอีกครับเหลือเพียง 839,000 บาท โอ้โห รถใหม่ 9,000 ประหยัดไปเป็นล้านครับ ใครเล็งรุ่นนี้อยู่พลาดไม่ได้ ต้องวิ่งแล้วนะฮะ ราคานี้ตลาดแตกแน่นอน ราคานี้เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้ด้วย แถมมีwarranty ให้อีกต่างหากครับ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปี หรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลย เท่านั้นไม่พอก่อนออกรถครับ เอาเข้าศูนย์ Mazda ให้ด้วย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย CX-5 เบนซินตัวท็อป 2.5 เครื่องเทอร์โบ ไมล์ 9,000 จะไปหาสภาพแบบนี้ที่อื่นไม่มีอีกแล้วนะฮะ นานๆหลุดมาที เพราะฉะนั้นใครเล็งอยู่ห้ามช้า รีบวิ่งเลย add ไลน์เลยครับด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.